ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันใหม่นี้ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าความเชื่อของคริสเตียนมีพลังแล้วก็มีฤทธิ์เดชยังไม่จบ เราจะไปอย่างต่อเนื่องนะคะ ในพระวจนะคำของพระเจ้าในยากอบบทที่ 5 ข้อที่ 15 การอธิษฐานด้วยความเชื่อจะรักษาผู้ป่วยให้หายโรคและองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรง ให้เขาลุกขึ้นได้และถ้าเขาเคยทำบาปพระองค์ก็จะทรงให้อภัย นี่คือพระวจนะคำของพระเจ้านะฮะ การอธิษฐานที่มีความเชื่อนะคะ จะรักษาโรคแล้วก็คนที่มารับการรักษาก็ต้องเปิดใจ ก็คือรับการรักษาโดยความเชื่อ และถ้าเขาเคยทำบาป พระเจ้าก็จะยกโทษนะอภัยความผิดบาป มันเกี่ยวข้องกับมิติฝ่ายวิญญาณ เราไม่สามารถที่จะเอาเรื่องความเชื่อไปพิสูจน์ด้วยหลักฐานด้วยเครื่องมือของมนุษย์ หรือแม้แต่วงการแพทย์ก็ไม่สามารถที่จะไปพิสูจน์เรื่องความเชื่อได้นะคะ เราจึงเห็นนักวิทยาศาสตร์หลายคนนะคะ เขาต้อนรับพระเยซูโดยใช้ความเชื่อเหมือนกัน แม้ว่าเขาจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะว่าความเชื่อมีพลังโดยเฉพาะคนที่มี โดยเฉพาะคนชอบธรรม หนึ่งคนเนี่ยเราดูชีวิตของเอลียา ขอฝน ขอคนเดียว พระเจ้าก็ยังตอบเลย อธิษฐานมันขึ้นอยู่กับความเชื่อ เราจึงได้ยินข่าว บางคนหาย บางคนไม่หาย คำตอบก็คือความเชื่อนี่แหละ เพราะว่าถ้าผู้รับใช้พระเจ้าเขามีความเชื่อมีของประทาน ก็วางมือ คนหูหนวกก็ได้ยิน คนตาบอดก็มองเห็น คนป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเดินไม่ได้ก็ยังเดินได้ ก็ให้เราทราบว่าคนที่เขาวางมืออธิษฐานเผื่อ เป็นคนที่มีความเชื่อ เป็นคนที่มีการเจิม เป็นคนที่พระเจ้าให้ของประทานในการรักษาโรค เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามารับการรักษาไม่ต้องใช้เงิน ใช้ความเชื่อ เชื่อว่าเมื่อเราถูกวางมืออธิษฐานเผื่อนะคะ หลักการก็คือเมื่อรับการวางมือรักษา เมื่อคนของพระเจ้าอธิษฐานเผื่อ เราก็จะรับการรักษาอย่างเหลือเชื่อ อย่างเหนือธรรมชาตินะคะ ทำให้คนเนี่ยตื่นตกตะลึงนะคะ นั่นคือฤทธิเดชของพระเจ้าทำงาน เป็นคริสเตียนเราต้องเข้าใจหลักการของพระเจ้า เราต้องเข้าใจพระวจนะ เราเชื่อในพระคำ เป็นการปลดปล่อยฤทธิเดชฤทธิอำนาจในการรักษาในการขับผีด้วย การขับผีก็จะเห็นผล การรักษาโรคก็จะเห็นผล คนที่มารับการเยียวยารักษา พระเจ้าก็จะเมตตา เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงรักมนุษย์ การที่เรารักษาโรค การที่เราขับผีออกให้กับผู้คน เรากำลังทำดี เรากำลังทำความงามความดี เรากำลังเขาเรียกว่าพระเจ้ากำลังทำดีต่อคนนั้น พระเจ้ากำลังสำแดงความรักต่อคนนั้น ไม่ได้ทำลาย ฉันจึงประทับใจพระเยซูเพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงรักมนุษย์ผู้ทรงไม่ได้มาทำลายเหมือนมารในยอห์นบทที่10ข้อที่10บอกกับเรานะคะมารมาลักฆ่าทำลายขโมยมาลักฆ่าและทำลายแต่พระเยซูคริสต์มาให้ชีวิตแล้วก็เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์พระองค์ไม่เพียงแต่มานำชีวิตของเรา ก็เรียกว่าให้ชีวิตนิรันดร์แล้วก็รอไปสวรรค์แต่การที่เรามีชีวิตนิรันดร์พระเจ้าก็ยังทำงานผ่านชีวิตของคนคนนั้นผ่านความเชื่อพระองค์ให้พระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่กับผู้เชื่อและพระองค์ไม่เพียงแต่รักษาจิตวิญญาณของเขาให้ความรอดแก่เขาแต่พระองค์ยังรักษาสุขภาพร่างกายเขาด้วยนะคะเหมือนพ่อแม่นี่แหละเรารักลูกของเราเราไม่เพียงแต่ให้ด้านเดียวก็คือด้านร่างกายให้การศึกษาให้การเลี้ยงดูแต่เราก็ห่วงใยลูกของเราไม่ต้องการให้ลูกของเราตกนรกเราก็ต้องประกาศเราก็ต้องสอนพระวจนะสำหรับพ่อแม่ที่เป็นคริสเตียนนะคะเราห่วงใยทั้งจิตวิญญาณของลูกทั้งร่างกายของเขาเพื่อเขาจะไปดีมาดีเพื่อเขาจะชนะเสมอ นี่เรากำลังเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณเคลื่อนในเรื่องความเชื่อเคลื่อนในเรื่องการเจิมเรื่องฤทธิเดชนะคะไม่ใช่ความตะเกียกตะกายของมนุษย์ไม่ใช่ความสามารถของมนุษย์แต่โดยความเชื่อ การรักษาของพระเจ้าก็คือถ้าเราเชื่อพระคำพระเจ้าส่งถ้อยคำของพระเจ้ามาเยียวยารักษาถ้าเราเชื่อในยอห์นบทที่11ข้อที่40นะคะถ้าท่านเชื่อ ท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าถ้าเชื่อนะหรือพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งมันเกี่ยวข้องกับความเชื่อและถ้าเรามีพระเยซูมีถ้อยคำมีพระนามของพระเยซูพระเยซูเป็นแพทย์ผู้รักษาเราพระเจ้าทำงานผ่านความเชื่อพระเจ้าให้การรักษาชีวิตของมนุษย์คือผ่านความเชื่อของเราพระเจ้ามีวิธีการรักษาเราโดยพระคำผ่านพระคำ พระเจ้าส่งถ้อยคำมายังเราเชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้าก็จะหายได้ก็จะหายดีด้วย วิธีของพระเจ้ารักษามนุษย์แล้วก็ผ่านของประทานในการรักษาโรคนะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าตรัสว่าทุกคนมีสิทธิ์ได้รับของประทานใน1โครินธ์บทที่12แต่ก็มีของประทานมากมายโดยเฉพาะของประทานของพระวิญญาณมี9อย่างนะคะเป็นเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณต้องผ่านความเชื่อทุกของประทานต้องใช้ความเชื่อต้องมีความเชื่อเราถึงจะได้รับประโยชน์นะคะ เราถึงจะได้รับสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาเพราะฉะนั้นของประทานในการรักษาโรคก็มีในพระสัญญาของพระเจ้าเราเป็นลูกของพระเจ้านะคะเรามีพระสัญญาเรามีกฎหมายเรามีถ้อยคำของพระเจ้าในการดำรงชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นในข้อที่16ยากอบบทที่5ข้อที่16เพราะฉะนั้นท่านจงสารภาพบาปต่อกันและกัน และนะคะจงอธิษฐานเผื่อกันและกัน เพื่อท่านทั้งหลายจะได้รับการรักษาโรค คำวิงวอนของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังมากและเกิดผลสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้า คนชอบธรรมก็คือคนที่มีความเชื่อ เชื่อพระคำ เชื่อพระนามพระเยซูคริสต์ เราก็จะทางความรอด รอดจากบึงไฟนรก รอดจากโรคภัย รอดจากอำนาจภูตผีปีศาจ รอดจากคำสาปแช่งมาเป็นแพ็กเกจนะคะ ถ้าเรามีความเชื่อ พระเจ้าประกาศว่าเราเป็นคนชอบธรรม และเมื่อคนชอบธรรมอธิษฐานด้วยความเชื่อเมื่อไหร่ เราก็จะเห็นผลลัพธ์ มีการเจิม ทั้งส่วนตัว ทั้งคนชอบธรรมรวมกัน ในคริสตจักรอธิษฐานร่วมพลังกัน เพื่อสิ่งนั้นสิ่งนี้ พระเจ้าจะตอบเรา ทุกอย่างพระเจ้ามีการเจิม เรื่องในการที่เราใช้ความเชื่อในการที่เราลงมือปฏิบัติโดยการอธิษฐาน การรักษาโรคที่เหนือระยะทางก็เกิดขึ้น มันไม่ใช่เรื่องกฎเกณฑ์ มันไม่ใช่เรื่องสิ่งที่มนุษย์ทำเอง แต่มันเกี่ยวข้องกับความเชื่อ เราต้องเสริมสร้างความเชื่อไปพัฒนาความเชื่อของเรา ศึกษาพระวจนะนมัสการอธิษฐาน เป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ จับมาพิสูจน์นะค่อนข้างจะไม่ได้ เอาเรื่องความเชื่อมาพิสูจน์ไม่ได้หรอก ก็ไปดูความเชื่อต่างๆสิ โดยเฉพาะกับพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เราไปเอาพระเจ้ามาพิสูจน์ ถ้าพระเจ้าไม่ได้เปิดเผยสำแดงก็คงจะไม่ได้ เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ใหญ่กว่าเครื่องมือของแพทย์ ใหญ่กว่าเครื่องมือของวิทยาศาสตร์ ใหญ่กว่ามนุษย์ ใหญ่กว่าระบบของโลกด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะเป็นเกี่ยวข้องกับมิติฝ่ายวิญญาณ เกี่ยวข้องกับความเชื่อที่อยู่ข้างใน เป็นความเชื่อที่พร้อมที่จะใช้งานได้ตลอดเวลา หมายความว่าเรามีความเชื่อ ถ้าเราอยู่นอกโบสถ์ เมื่อเรามีความเชื่อ พระเจ้าก็พร้อม พระเจ้าทำงานผ่านความเชื่อของเรา ทั้งอยู่ในโบสถ์ ทั้งอยู่นอกโบสถ์นะคะ เราสามารถรักษาโรคได้ เราสามารถขับผีได้ เราสามารถอธิษฐานโดยความเชื่อได้ เพียงแต่เราเชื่อตามพระคำ เชื่อในสิ่งที่พระเจ้าตรัส เราก็จะเห็นผล สรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าสำหรับการที่เราเป็นคนชอบธรรม การที่เราเป็นคนที่มีความเชื่อ เชื่อพระคำ เชื่อพระนามพระเยซู เชื่อเรื่องฤทธิ์เดช เชื่อเรื่องของประทาน สิ่งที่พระคัมภีร์ตรัส ขอให้เราไปเชื่อ ขอให้เราที่จะเชื่อให้ได้การรักษาโรคก็จะหายด้วย ก็ไม่ได้ปฏิเสธ เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นคริสเตียนเราต้องมีจุดยืน เราต้องมีหลักการ เราต้องเป็นคนที่มีความเชื่ออย่างต่อเนื่อง และมั่นใจในเรื่องความเชื่อ ไม่ใช่ว่าได้ยินข่าวปุ๊บ เราก็เริ่มสับสน เราก็เริ่มหันหน้ามาต่อต้านกันเอง เราอ่านพระคัมภีร์หรือเปล่า เราต้องหนักแน่นในพระวจนะ เราต้องเป็นคนที่จริงใจก็บอกแล้วไงว่าความเชื่อของคริสเตียน เชื่อแล้วก็เกิดผลจริง เชื่อแล้วพระเจ้าทำจริงๆ ขอให้คุณเชื่อ หรือบางทียังไม่หายถ้าเราไปรับการอธิษฐานเผื่อในเรื่องเกี่ยวกับการรักษาโรคนะคะถ้ายังไม่ถึงเวลาที่พระเจ้าจะรับเราไปนะคะถ้าเราไปใช้ความเชื่ออย่างต่อเนื่องพระเจ้าจะมีเวลาที่จะให้คนเหล่านั้นหายบางทีไม่ได้หายทันทีค่อยๆดีขึ้นแล้วก็จนหาย 100% ฉันเห็นหลายคนเลยทีเดียวพระเจ้าทำการอัศจรรย์เมื่อเขาสัตย์ซื่อในเรื่องความเชื่อเมื่อเขาสัตย์ซื่อในการที่เขาจะเดินกับพระเจ้าแล้วก็เชื่ออย่างต่อเนื่องบางคนเนี่ยหายโรคพระเจ้าสำแดงว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่พระเจ้าทำงานอยู่มีการทรงสถิตมีความเชื่อที่เป็นจริงโดยเฉพาะเราเป็นคริสเตียนเราต้องเชื่ออย่างต่อเนื่อง ให้มั่นคงเข้าไว้มั่นคงในพระวจนะเชื่อพระวจนะอย่าเขวอย่าสับสนเมื่อถูกต่อต้านและเจอการทดสอบทดลองเมื่อเราเดินในเส้นทางที่ถูกต้องนะคะมันจะมีเรื่องการโจมตีด้วยเรื่องการต่อสู้ด้วย แสดงว่ามารมันเจ็บนะฮะมันจึงเอาคืนเพราะฉะนั้นเราต้องยืนหยัดเมื่อท่านอัครทูตเปาโลหรือว่าเปโตรหรือว่าอัครทูตสาวกเขาเจอการทดสอบทดลองหนักกว่าเราแต่เขายังยืนหยัดเขายืนหยัดในพระวจนะยืนหยัดในความเชื่อเราต้องขับไล่ความกลัวออกไปเพราะความกลัวเนี่ยมันไม่ได้มาจากพระเจ้า นะคะแล้วก็มันขัดขวางความเชื่อทำให้เราสงสัยเราไปต่อไม่ได้เพราะว่าความกลัวของเรามันก็แอบแฝงตัวตนของเราด้วย เราก็จะมีอีโก้แทนที่เราจะฟังพระเจ้าเราก็ไปฟังอย่างอื่นเนื่องจากว่าเรามีความกลัว วันนี้เราต้องขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะมีความเชื่อแม้จะมีเรื่องการข่มเหงเรื่องการต่อต้านต่อสู้กับพระวจนะเขาไม่ได้ต่อสู้กับเราเขาต่อสู้กับพระเจ้า คนที่ต่อสู้กับพระเจ้าเราก็ต้องทราบเซาโลก็เคยต่อสู้มาแล้วก็ขอพระเจ้าเรียกคนที่ต่อสู้ต่อต้านมาพบกับพระเจ้าก็แล้วกันนะคะเราก็อวยพรเขาไปให้พระเจ้าเปิดหูเปิดตาเปิดใจของเขาได้พบกับพระเยซูคริสต์ให้พระเยซูไปเยี่ยมเขาให้พระเยซูไปพบกับเขาส่วนตัวนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องยืนหยัดเมื่อได้ยินข่าวเรื่องเขาต่อต้านผู้รับใช้ต่อต้านคริสตจักรนะไม่ใช่เราไปเป็นเครื่องมืออยู่ฝ่ายเขาเราต้องเป็นเครื่องมือของพระเจ้ายืนหยัด ยืนยันในพระคำตรวจสอบพระคำของพระเจ้าแล้วมีจริงไหมเรื่องการอัศจรรย์เรื่องการหายโรคเรื่องการขับผีถ้ามีนะเราก็ยืนหยัด พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระเจ้าเป็นผู้เดียวที่สูงสุดสร้างจักรวาล พระเจ้าทำผ่านความเชื่อพระเจ้ามีหมายสำคัญให้กับเราได้เห็น สรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้า พระคำเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องลี้ลับเหมือนกันนะคะถ้าใครที่เชื่อแล้วก็มีพระวิญญาณ พระวิญญาณจะเปิดเผย พระวิญญาณจะทำให้พระคำนั้นสำเร็จและเป็นจริง ถ้าเรามีพระคำมีพระวิญญาณ มันจะเป็นอะไรที่พิเศษ มันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ พระคำเป็นสิ่งที่เราจะต้องอาศัยพระวิญญาณในการเปิดเผย ในการที่เราจะเคลื่อนไป และถ้อยคำนั้นจะมีการเจิม ถ้อยคำนั้นจะมีฤทธิ์เดช ถ้อยคำนั้นจะเปลี่ยนบรรยากาศ และพระคำของพระเจ้าจะเยียวยารักษาโรค เป็นเรื่องสุขภาพดี หรือเป็นเรื่องลี้ลับของคริสตจักรนั้นๆด้วย ถ้าใครก็แล้วแต่เชื่อพระคำแล้วก็ผู้นำหรือผู้รับใช้พระเจ้าที่มีของประทานนะที่มีการเจิมในการเคลื่อนไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เคลื่อนไปด้วยมิติฝ่ายวิญญาณ เคลื่อนไปด้วยการเจิมด้วยฤทธิ์เดช เราก็จะได้รับพระพร คนที่ป่วยก็จะได้รับการปลดปล่อย รับการเยียวยารักษาผ่านความเชื่อนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จงดีใจ บางทีคนที่ต่อต้านเขาไม่ได้ป่วยเขาก็พูดได้ตอนนี้ แต่เขาป่วยเนี่ยถามว่าเขาต้องการการรักษาไหม ถ้าเขาไปหาหมอ หมอบอกว่าไม่มีทางจะรักษาคุณได้ สิ่งที่หมอทำก็ให้หมอทำไป สิ่งที่หมอทำไม่ได้ นั่นคือพระเจ้าทำได้ เพราะพระเจ้าเป็นเจ้าชีวิต เราไม่ได้ต่อต้านหมอหรือวงการแพทย์เราสนับสนุนด้วยซ้ำไป เพราะว่าอะไรคะ ช่วยคนให้หายโรค ช่วยคนให้มีสุขภาพดี เป็นวัตถุประสงค์ของพระเจ้า น้ำพระทัยของพระเจ้าต้องการให้คนมีสุขภาพดี มีชีวิตที่ดียอดเยี่ยม สรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทำดี ทำไมต้องต่อต้านล่ะ เมื่อพระเจ้ารักษาโรค เมื่อพระเจ้าทำการอัศจรรย์ให้กับผู้คน ให้เขามีชีวิตใหม่ ให้เขามีความหวังใหม่ พระเจ้าไม่ได้มาฆ่า ไม่ได้มาทำลาย แต่มาช่วยชีวิต นั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องชื่นชมยินดี เราต้องปรบมือ เราต้องโห่ร้อง เราต้องแสดงออกด้วยการสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้ายังกระทำกิจของพระองค์ในโลกใบนี้ ขอบคุณพระเจ้าเมื่อมีเรื่องการอัศจรรย์หมายสำคัญ เรื่องฤทธิเดช เรื่องเหนือธรรมชาติ ส่วนตัวจะดีใจมากๆ เพราะว่าอะไร ทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้ความเชื่อของเราเนี่ยเป็นความเชื่อที่ไม่ธรรมดา บ่งบอกว่าพระเจ้ายังทำงาน บ่งบอกว่าพระเจ้าเยี่ยมเยียน บ่งบอกว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ เอเมน สรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้า นี่คือสิ่งที่เราจะต้องตื่นเต้นในสิ่งที่พระเจ้ากระทำกิจของพระองค์ เพราะว่าพระนามพระเยซูมีฤทธิเดช พระคำของพระเจ้ามีฤทธิเดช ความเชื่อของคริสเตียนจึงเหนือธรรมชาติ ความเชื่อของคริสเตียนจึงมีผลลัพธ์ที่ชัดเจนด้วย ก็ขอให้เราที่จะไม่ตระหนกนะคะ ต้องมีคำตอบให้กับผู้คนมากมายนะคะ ในหนังสือยากอบบทที่5ข้อที่17เอลียาก็เป็นมนุษย์ที่มีสภาพเหมือนอย่างเราท่านอธิษฐานอย่างจริงจังขอไม่ให้ฝนตกและฝนก็ไม่ตกต้องแผ่นดินถึง3ปีกับ6เดือน ข้อ18และเมื่อท่านอธิษฐานขออีกครั้งสวรรค์ก็ให้ฝนและแผ่นดินก็ผลิตพืชผลของมัน แม้ความเชื่อของคริสเตียนเนี่ยไม่ธรรมดาเราเป็นผู้ที่มีความเชื่อเราเป็นผู้ที่เป็นคนชอบธรรมพระเจ้าพร้อมที่จะตอบเราพระเจ้าพร้อมที่จะทำงานร่วมกับคนแห่งความเชื่อ พระเจ้าจะมีหมายสำคัญและการอัศจรรย์ให้เกิดขึ้นผ่านคนชอบธรรมผ่านคนที่มีความเชื่อขอให้เราเห็นคุณค่าเรื่องความเชื่อของเราเรื่องพระคำเรื่องพระวิญญาณ หลายคนเลยทีเดียวไม่ป่วยก็เลยไม่เข้าใจเรื่องนี้ไม่เข้าใจเรื่องการอัศจรรย์เมื่อหลายคนพบว่าเราไปหาหมอหมอก็บอกว่าหมอให้เวลา <laughs> กี่เดือนกี่วันวันนั้นแหละคุณจะรู้ว่าพระเจ้ามีความหมายความเชื่อของเรามีความหมายความเชื่อนั้นเป็นเรื่องที่คุณต้องการทันทีแหละเพราะว่าอะไรคะมนุษย์ช่วยเราไม่ได้ ขอบคุณพระเจ้าที่มีความเชื่อที่เป็นจริงความเชื่อที่มีหมายสำคัญและการอัศจรรย์ความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ก็คือเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์เชื่อนะหรือพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งชีวิตของเรามีค่าเมื่อเรามีพระเยซูชีวิตของเรามีความหมายเมื่อมีพระนามของพระเจ้าเมื่อมีพระเจ้าผู้ทรงรักเรา ไม่เพียงแต่มาไถ่บาปเราแต่พระองค์มารักษาโรคพระองค์มาทำลายกิจการงานของมารซาตานในหนังสือกิจการบทที่10ข้อ38เป็นผู้ที่มาทำลายมารซาตานที่เบียดเบียนเอาโรคภัยไข้เจ็บเอาปัญหาจิปาถะเข้ามาเราสามารถรื้อถอนและทำลายโอ้เมื่อเราคิดถึงพระนามของพระเยซูโอ้สุดยอดมากเลย เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งความเชื่อเมื่อเราเจอการทดสอบทดลองเมื่อเราเจอปัญหาแต่เราจะต้องยึดพระนามของพระเยซูยึดความเชื่อของเราและพระคุณของพระเจ้าจะทำงานพระคุณของพระเจ้ามาทางพระเยซูและเราจะได้รับความโปรดปราน มาจากทางนั้นพระเจ้าไม่ได้มาต่อต้านสุขภาพดีแต่พระเจ้ามาให้สุขภาพดี พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รักมนุษย์พระเจ้าต้องการให้มนุษย์มีสุขภาพดีสุขภาพดีมาจากสวรรค์เศรษฐกิจดีมาจากสวรรค์พระพรนานาประการมาจากสวรรค์มาจากพระนามของพระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้ประทานพรนานาประการให้กับเราพระเจ้าไม่มาประนามชีวิตของเรา หัวใจของพระเจ้ารักมนุษย์และตามหามนุษย์คอยที่จะช่วยเหลือเขา นี่คือความรักอันยิ่งใหญ่พระเยซูเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักมนุษย์ประทานแต่สิ่งที่ดีให้กับเรา เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราที่จะมั่นอกมั่นใจในความเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำที่กางเขนนั้นมีการแลกเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ เป็นชีวิตที่แลกเปลี่ยนชีวิตของพระเยซูแลกเอาชีวิตของเรา เพราะว่าพระเยซูเห็นคุณค่าในชีวิตของเรา ชีวิตของเราจึงมีคุณค่า ชีวิตของเรามีคุณค่าเท่ากับชีวิตของพระเยซู พระองค์วางชีวิตของพระองค์เพื่อเราวางชีวิตของพระองค์เพื่อเราจะถูกยกขึ้น ภาษาอะไรเกี่ยวกับการรักษาโรคความรักของพระเจ้ายิ่งใหญ่ มนุษย์ไม่สามารถที่จะเข้าใจในเรื่องความรัก ความรักอากาเป้ ความรักของพระเจ้า นะยิ่งใหญ่ ข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระองค์เจ้าข้าพระวจนะคำของพระเจ้าสำหรับความเชื่อที่อยู่ในชีวิตของพวกเราที่มีพระเยซูคริสต์มีพระคำมีพระวิญญาณทำให้เราซาบซึ้งในความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงหวงแหนเราพระองค์ทรงตรัสว่าเราเป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรทุกคนที่มีความเชื่อเราจะได้รับพระพรเราจะได้รับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเราสิ่งที่พระเจ้าสัญญากับเราเป็นมรดกของเราขอพระเจ้าเจิมเราใช้เราอวยพรขนาบผีร้ายวิญญาณชั่วที่ขัดขวางและข่มเหงคริสตจักรหรือว่าผู้เชื่อเราขนาบและขับไล่ออกไปเรารื้อถอนและทำลายทุกแผนงานของซาตานโครงสร้างของพวกมันให้มันพังลงต่อพระพักตร์ของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องของข้าพระองค์ที่จะมีความเชื่อที่มั่นคงและก้าวหน้าและพัฒนาเชื่ออย่างต่อเนื่องเพื่อเขาจะเจริญขึ้นสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงเราจะผ่านได้ขวากหนามมากมายแม้ว่าจะอยู่ในหุบเขาเงามัจจุราชเมื่อพระเจ้าสถิตอยู่กับเราเราจะผ่านเราจะชนะเราจะได้รับพระพรเมื่อเราสอบผ่านสรรเสริญพระเจ้าอวยพรประเทศไทยที่กำลังฮือฮาเรื่องการอัศจรรย์ของการใช้ความเชื่อก็ขอพระเจ้าอวยพรให้ประเทศไทยได้รับความรอดให้เขาที่จะใส่ใจสนใจ เรื่องข่าวประเสริฐและพระนามของพระองค์จะถูกยกขึ้นเหนือประเทศไทยขอพระเจ้าได้รับเกียรติขอพระเยซูถูกยกขึ้นเหนือประเทศไทยคนไทยจะได้รับความรอดลูกขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าสำหรับฤทธิเดชฤทธิอำนาจของพระเจ้าที่ทรงเคลื่อนไหวในประเทศของเราเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงสถิตการเคลื่อนไหวอันยิ่งใหญ่การฟื้นฟูที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในประเทศของเราลูกเป่าประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อเป็นตามนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพร เจ้าอวยพรครับ
เจ้าอวยพระพรเต็มและล้นในชีวิตนะคะสวัสดีในเช้านี้
ขอพระเจ้า
พี่น้องทุกคน
ขอค่ะ